ครั้งแรกในประเทศไทยกับการออมทองเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ออมทองด้วยบล็อกเชนกับ MTS Gold ออมทองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นต่ำเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ความปลอดภัยสูงด้วยบล็อกเชน แลกรับทองได้จริงที่ห้างทองแม่ทองสุกทุกสาขา และโอนมอบทองคำให้คนรอบข้างได้ โดยสมัครง่ายๆ ฟรีค่าธรรมเนียมได้ทางเว็บไซต์ เอ็ม ที เอส ดอท โก หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่ทองสุกออมทอง ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook MTS Gold
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าได้ยินเสียงแล้วก็อ่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอโทษทีนะคะ วันนี้ติดขัดเรื่องเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้นักลงทุนนะคะก็เข้ามารอชมแล้ว สิบสี่ ท่านนะคะ ก็กราบอภัยณที่นี้ด้วยวันนี้เรท ห้า นาทีนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ก็ก็ขอสวัสดีวันจันทร์นะคะ
นะครับผม
วันจันทร์แล้วก็เป็นวันหยุด วันหยุดต่างประเทศด้วยนะคะ
ต่างประเทศโคลัมบัสเดย์แต่ว่าราคาออนไลน์มีปกตินะครับ
แต่ ใช่ค่ะ ราคายังมีปกติวิ่งปกตินะคะสำหรับวันนี้
ใช่หลังจาก วันนี้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็เป็นวันที่ประกาศตัวเลขของการจ้างงานของสหรัฐนะครับผม นะฮะ ใช่ก็จากเดิมนะฮะ อย่างที่ภาพเห็นเป็นตัว ยู เอส Non-Farm Payroll นะฮะ
ค่ะ
จากของเดิมอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก ตำแหน่งนะครับปัจจุบันเหลือแค่
อ่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตำแหน่งในสำหรับการจ้างงานของเดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะพูดภาพรวมนะคะ ราคาภาพรวมเมื่อวันศุกร์นะคะ อย่างที่พี่หมี หมีนะคะพี่หมีก็คือหมีชายนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็ก็จะเป็นกระทิงสาวนะคะ
<laughs>
กระทิงสาวที่วันศุกร์นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจตัว non farm payroll นะคะ ได้มีการออกมาแย่กว่าที่คาดการณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ จากที่คาดการณ์ไว้เอ่อของเดิมของเดิมอยู่ที่
จะออกมาดีขึ้นเนาะ
สามร้อยหกสิบหก เค นะคะ ออกมาแย่กว่าของเดิมแล้วก็แย่กว่าที่คาดการณ์นะคะ ทำให้ราคาทองนั้นนะคะ ดีดขึ้นไปทำไฮสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ แตกตื่นแน่นอนสำหรับลูกค้าที่เป็นฝั่งกระทิงนะคะ
อ่า อ่า
ก็ยินดีด้วยสำหรับลูกค้าที่ที่ขายทัน แล้วก็มาซื้อปิดในวันนี้นะคะ
ครับผม
แต่ว่าเอ๊ะปัจจัยอะไรที่ทำให้ราคาไม่ทะลุไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญก็จะให้พี่หมีเล่าสู่กันฟังว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ราคาทองนั้นกลับมายืนอยู่ที่เดิมที่
อ่า
หนึ่งพัน
อ่า
เจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญในวันนี้นะคะ
ใช่ผมก็อย่างแรกนะครับ ก็น่าจะด้วยการเทขายทำกำไรนะครับ ของนักลงทุนนะฮะ เมื่อแบบแนวต้านนะค่อนข้างน่าจะสำคัญนะแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ แล้วก็ด้วยกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ หลังจากไม่ได้ขายมา ห้า วันทำการนะครับ ก็มีขายออกมาตันกว่านะครับผม นะฮะแล้วก็เลยทำให้ราคาเนี่ยก็วิ่ง ลงมานะครับหลังจากที่ขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับผม นะนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
สักครู่นะคะ
โอเค นะฮะอ่า
ค่ะ
นี่ฮะโอเคอันนี้ก็เป็นยังเป็นตัวอ่าการของ unemployment rate ที่ออกมาพร้อมกันก็ซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับผมการการจ้างงานก็คือเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือถือว่าเป็นค่อนข้างที่จะดี นะครับผม
แต่ถึงยังไงก็ตาม
นะฮะ ดีต่อเศรษฐกิจแต่ว่าสำหรับทองคำเนี่ยก็อาจจะทำให้ทองคำย่อลงมานะครับผม
แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะถึงแม้ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแย่นะคะ
อืม ครับผม
เฟดก็ยังยึดมั่นที่จะมีโอกาสที่จะใกล้จะ
จะทำ
tapering คิว อี นะคะมันเลยมีปัจจัยนี้จึงทำให้ราคาทองนะคะ
ใช่ครับผม
กลับมายืนอยู่ที่เดิมที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะคะ ต่ำสุดเมื่อเช้าตรู่นะคะซึ่ง
อ่า ครับผม
ซึ่งแน่นอนค่ะ แปลว่าราคาทองคำช่วงนี้ก็คือวิ่งเหนือ sideway นะคะ sideway ในกรอบ
อ่าใช่
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ
อ่าใช่
นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่สำคัญค่ะว่าทางเฟดนั้นนะคะ เขาจะ tapering คิว อี หรือเปล่านะคะ ซึ่งข่าวข่าวมันค่อนข้างที่จะทำให้นักลงทุนนะคะ
อ่าวิตกกังวลนิดนึงเนาะใช
รอ กังวลทุกเดือนทุกเดือ่นแต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันเป็นข่าวที่ยังไม่มีความแน่ชัดนะคะ
ใช่
ดังนั้นนะคะ เราก็จะไปเล่นข่าวอื่นเช่นในเรื่องของค่าเงินบาทไทยซึ่งแตะไปแล้ว
อ่า
สามสิบสี่ บาท
ใช่ครับ
ต่อต่อดอลลาร์นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ
อ่า
มันก็เหมาะสมสำหรับพี่กระทิงนะคะที่มีรองไว้นะคะ
อ่า
ที่แนวรับบริเวณ หนึ่งเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะคะ ซึ่งช่วงบ่ายนี้ราคาค่อนข้างที่จะ rebound ขึ้นถึงแม้ว่า spot จะลง แต่บาทนั้นก็คือกลับพยุงราคาขึ้นไป
อ่า
นะคะ ซึ่งกรอบราคาทองไทยสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งคาดการไว้ว่าแนวรับราคาทองไทยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เอ่อ ราคาทองไทยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน อ่า ขาย ราคาอยู่ในกรอบประมาณ สองหมื่น
เจ็ดพัน
เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้นะคะ
อ่า สี่ร้อยบาทโดยประมาณ
เพราะว่าราคา spot ต่างประเทศมันลง แต่บาทไทยนั้นกลับอ่อน
อ่า
กลายเป็นว่าราคาค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะ sideway ผันผวน
อ่า ผันผวนพอสมควร
แต่ก็ยังอยู่ใน sideway ที่เราให้กรอบไว้
อ่า
ถึงแม้ spot จะขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ ราคาทองไทยนั้นก็ขยับขึ้นมาแค่หลักร้อย
อ่า อ่าหลักสิบหลักร้อยนิดนิดอ่าฮะ
อยู่ที่ ก็คือสูงสุดเมื่อวันศุกร์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ
สามร้อย
บาทเท่านั้น
โดยประมาณครับผม
ค่ะเช้านี้เปิดตลาดมา ขายออก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะราคาทองไทยก็ถือว่ายินดีสำหรับที่พี่พี่หมีนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบอ่าครับผม
ที่มี short ไว้เมื่อวันศุกร์นะคะ
ใช่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ วันนี้เราก็อาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะมีการไลฟ์สดเฉพาะวันนี้วันเดียว เพราะวันพุธนั้นเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกษ์ไทยนะคะเราก็จะพูดภาพรวมของสัปดาห์นี้นะคะโดยให้กรอบแนวรับนะคะ
อ่า นักขัตฤกษ์ของทางไทยนะครับผม อ่า
สำหรับพี่กระทิงนะคะ ให้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ด ร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะ คาดว่าไม่รู้จะมาหรือเปล่า เพราะวันนี้เป็นวันหยุดต่างประเทศนะคะให้กรอบไว้ขยับขึ้นมาอยู่ที่
ฮะ อ่า
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งเป็นไฮเดิมของวันศุกร์นะคะ ค่ะ ส่วนพี่หมีมองไงคะ
ทีนี้ ก็มองแนวรับเหมือนกันเลยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้านก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ ก็สำหรับนักลงทุนนะครับที่มีสถานะแล้วนะนะฮะถ้ามีกำไรแนะนำให้ทยอยออกไปก่อนครับผม เพราะว่ากังวลเรื่องค่าเงินบาทนะครับ ชั่วโมงนี้ค่อนข้างที่จะผันผวนเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนจุดทำกำไรเนี่ยก็ยังแนะนำพันถ้ามีขายไว้นะครับก็บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ แต่ว่า ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นจุดตัดขาดทุนเนี่ยก็อยากให้ดูตัวของค่าเงินบาทด้วยกับการ stop loss ของลูกค้านะครับผมว่ารับได้แถวบริเวณประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ลองดูนะครับว่าว่าเผื่อแบบบางที
ค่ะ
spot ขึ้นมาแต่ค่าเงินบาทก็ยังอาจจะแข็งค่าสวนกลับไปก็ก็ลองดูว่าแนวต้านเนี่ย ถ้าถ้าขึ้นมาผิดทางแล้วก็แนะนำให้ stop loss ออกไปก่อนแต่ว่าอยู่ดีถ้าแบบจริงๆแล้ว spot อาจจะยังไม่ถึงแต่ค่าเงินบาทกลับอ่อนค่าขึ้นมามากแต่ราคาขึ้น
กลายเป็นว่า spot ต่างประเทศแม้จะวิ่งขึ้นไปเท่าไหร่นะคะ ไอ้วิ่งลงไปเท่าไหร่นะคะ
อ่า อ่า
แต่เราได้อานิสงส์สำหรับพี่กระทิงก็คือในเรื่องของค่าเงินบาท
<laughs> ครับผม
ดังนั้นนะคะ ลูกค้าที่เทรดเป็นทองไทยนะคะ ก็สำหรับที่ขายไว้นะคะ ทำกำไรได้หากลูกค้ามีทอง มีทองอยู่ในมืออยู่แล้ว ก็ทยอยทำกำไรไปก่อน
อ่า
แล้วย่อลงมาค่อยซื้อใหม่นะคะบาทไทยมีโอกาส
ใช่ครับ
rebound ขึ้นไป สามสิบห้า บาท นะคะ
อืมครับผม
ถูกไหมคะ พี่กระทิงมองว่าบาทไทยมีโอกาสที่จะเบรก
มีโอกาสอ่อนค่าต่อ
ใช่ค่ะ มีโอกาสอ่อนต่อเนื่องนะคะ
อืม
ถึงแม้แต่ spot ลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญหรือถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้วน ราคาทองไทยนั้นอาจจะไม่ได้ขยับสักเท่าไหร่นะคะ
อืมครับผม
เพราะว่าบาทไทยนั้นค่อนข้างที่จะทำ higher high ทุกทุกตลอดเลยนะคะ
ครับผมอ่าก็ระหว่างนี้นะครับ อ่าก็อาจจะประชาสัมพันธ์นิดนึงบางท่านอาจจะทราบแล้วนะครับบางท่านอาจจะยังไม่ทราบคือตอนนี้รายการหมีหนูกระทิงเดือดจากปกติมีแค่วันจันทร์วันเดียวตอนนี้จะมีวันจันทร์และวันพุธเวลาสี่โมงเย็นแต่ว่าวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเราก็
หยุด
หยุดหนึ่งวันนะครับผมก็พบอ่าเป็นวันจันทร์หน้านะครับสี่โมงเหมือนเดิมเวลาดี นะครับอ่า
สวัสดีสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลืมก็แจ้งอีกวันอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า
ก็คือวันนี้เป็นวันหยุดโคลบัสเดย์นะคะ เป็นวันหยุดต่างประเทศนะคะแต่ราคาทองนั้นก็ยังวิ่งอาจจะวิ่งในกรอบแคบๆนะคะ
อ่า ใช่ครับ อ่าครับผม
ก็ แต่ว่าวันพุธนี้นะคะ เป็นวันหยุดไทยนะคะ
ครับ
การเคลียร์พอร์ตนั้นก็จะหยุดทำการด้วยหนึ่งวัน แต่ราคาทองไทยแต่ราคาโกออนไลน์นั้นก็ยังเปิดปกติแค่งดเคลียร์ธุรกรรมนะคะ
ใช่ ใช่ ใช
ทุก่สาขาส่งทองรับทองต่างๆ ก็คือหยุดหนึ่งวันนะคะ
ครับผม ก็แนะนำวางแผนก็ถ้าอยากเคลียร์พอร์ตก็เคลียร์ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเลยดีกว่าเผื่อถ้า ราคาวันพุธวิ่งลูกค้าจะได้มีอ่ามีพอร์ตในการ ทำสถานะเข้าสถานะนะครับผม
ใช่ค่ะ คือพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายในการเคลียร์พอร์ตสำหรับลูกค้าที่มี position ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว
อ่า
limit ฝั่งซื้อฝั่งขายค่อนข้างน้อยลงนะคะ รีบเคลียร์ก่อน
อ่า ครับผม
สี่โมงเย็นนะคะ
ครับผม
ค่ะ แต่สำหรับลูกค้าที่ due ยังไม่ถึง due ชำระค่าทองส่งทอง เราก็ waive ให้อีกหนึ่งวัน
ใช่
นะคะ
แต่ถ้าเกินแล้วก็นับปกติครับผม
เกินแล้วก็นับปกตินะคะคิดทุกวันนะคะ
ครับผม
แต่ก็ไม่อยากให้นักลงทุนแบบว่าถือยาวนะคะ ก็อยากให้เคลียร์พอร์ตตาม
ใช่ครับ
due date นะคะ
อ่า
รักษาผลประโยชน์ของลูกค้าไว้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ก็ไม่มีปัจจัยอะไรสำคัญนะคะเป็นตัวเลขที่สำคัญก็คือผ่านไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
<laughs> อ่า ใช่
เดือนนี้ก็ติดตามในเรื่องของการประชุมเฟดว่าเขาจะ tapering คิว อี ในช่วงเดือนไหนนะคะ
ใช่เขาจะจะลดการซื้อ Q อ่าลด คิว อี ลดลงหรือไม่หรือว่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเร็วกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ
แต่เหมือนแบบทุกๆเดือนเขาก็จะมีข่าวให้เรารอ แต่ที่จริงแล้วมันก็ยังไม่ได้ทำอะไร
อ่าใช่
มัน กลายเป็นว่าไอ้ตัว tapering คิว อี อะค่ะ อาจจะเป็นข่าวที่นักลงทุนอาจจะไม่เล่นแล้วรับข่าวมาแล้วก็ได้เพราะว่าถ้ามันปรับลงราคาอาจจะลงมาหน่อยหนึ่งก็ได้
อาจจะรับรับข่าวมาแล้วอ่า ครับผม อ่าคืออาจจะย่อลงมานิดนึงแล้วขึ้นเลยเพราะว่าเหมือนคนรับข่าวไปแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างนี้
นะคะ ใช่ค่ะแต่ถ้าหลุดแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามสิบแปด เหรียญหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะคะ
ฮะ
ลูกค้าสำหรับที่เป็นฝั่ง
กระทิง
ฝั่งกระทิงนะคะ ก็ชะลอกันเข้าซื้อนะคะ รอดูสถานการณ์ก่อน ที่จริงโลเดิมมันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ ประมาณนี้โดยประมาณนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้รีบร้อนอะไรก็รอช้อนซื้อตรงนั้นอีกไม้หนึ่งก็ได้นะคะแต่สำหรับ
อ่าครับผม
พี่หมีนั้นนะคะ ก็ยังมองว่ายังเป็นขาลงอยู่ถูกต้องไหมคะ
อ่าก็ยังมองขาลงแต่ว่าก็ค่อนข้าง เหนียวแน่นตรงแถวบริเวณพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าสี่สิบเหรียญนะครับผม นะฮะก็ถ้าไม่หลุดก็อาจจะเก็บซื้อทางฝั่งพี่กระทิงมานิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเงินบาทช่วงนี้ก็อาจจะ มีอ่อนค่าให้เห็นมากกว่าที่จะแข็งค่านะครับ
เมื่อเช้าแต่เช้าตูบาทแตะไปสามสิบสี่บาทนะคะ
อ่า
มีโอกาสเบรกขึ้นต่อนะคะ
อ่า
สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้ามีคำถามอะไรก็คือสอบถามมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะฮะก็ วัน พุธ ที่จะถึงนี้ก็งดหนึ่งวันนะครับรายการหมีดูกระทิงเดือด
งดงดไลฟ์สดงดเคลียร์ธุรกรรม
ใช่
แต่ไม่งด trader นะคะซื้อขายได้ปกตินะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
อ่านะครับ
product ตอนนี้ก็ยัง ยัง ยังยังเชียร์ในเรื่องของออมทองนะคะ ตัวนี้ก็คือ
อ่า เหมาะเลยฮะใช่ครับ
ความเสี่ยงน้อย ความเสี่ยงน้อย ไม่ต้องวาง
ทยอยซื้อสะสมทีละนิดนะครับ
ไม่ต้องซีเรียสอะไร ซื้อทีละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่า
ถ้ามีเยอะหน่อยก็ตามกำลังเลยนะคะสามารถรับทองได้ตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปจะส่งให้ตามระยะทาง
อ่า ใช่ครับ
มีบริการส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้า
ใช่ หรือลูกค้าอยากจะมารับเองก็เลือกสาขาที่จะรับได้นะครับผม
สำหรับ product ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ก็ติดตามหน้าเว็บไซต์นะคะ
อ่าหน้า Facebook ได้เลยนะครับผม
อีกทีหนึ่งนะคะว่า การซื้ออ่าอ่าเครื่องไอตัว product ใหม่นี้ค่ะมันเขาเรียกว่าไงคะการเทรดยังไงนะคะก็ติดตามหน้าเว็บอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า ครับผม
ส่วนวันนี้ไม่มีคำถามใดๆก็ขอ
ขออนุญาตลา
ขออนุญาตลานะคะแต่สำหรับลูกค้าที่มีคำถามที่ไม่กล้าถามก็สามารถโทรมาได้ถึงเที่ยงคืนนะคะเรามีบริการถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็เปิดตลาดทางโฟนอีกทีนึงก็คือ
ครับผม <laughs> วันพรุ่งนี้เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงเก้าโมงสิบห้า
ครับผม
เก้าโมงสิบห้านะคะก่อนหน้านั้นลูกค้าอาจจะโทรมาไม่เจอใครนอกจาก
อ่าครับ
call center นะคะก็กราบอภัยเพราะบางท่านก็งงว่าเอ๊ะหกโมงเช้าทำไมไม่มีคนรับสายก็คือเจ้าหน้าที่ทำงานก็คือตามธนาคารนะคะแต่ว่าปิดทำการก็คือดึกกว่าธนาคารก็คือเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ
<laughs> ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลานักลงทุนทุกๆท่านนะคะขอให้โชคดีในการเทรดเดอร์นะคะ
ครับผม เจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับผมสำหรับรายการหมีดุกระทิงเดือดเวลาดีนะครับผมสี่โมงเย็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารการลงทุน